สำหรับความคืบหน้าของคดีแตงโมนะคะ ที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทขณะล่องเรือหรูในแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเหตุให้สาวแตงโมนิดานั้นเสียชีวิตนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม เดินทางมาขอขมาคุณแม่พนิดา ซึ่งเป็นคุณแม่ของแตงโมพร้อมด้วยไฮโซปอโรเบิร์ตผู้ที่อยู่บนเรือ ซึ่งกระติกได้มีการนำพวงมาลัยไปขอขมาแม่แตงโมเป็นครั้งแรกหลังจากที่แตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิตผ่านมาแล้ว สี่ วัน โดยกระติกมีท่าทางโต้เถียงกับคุณแม่แตงโมโดยใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาที ก่อนที่กระติกจะพยายามหันหน้าไปหาไฮโซปอ เพื่อส่งสัญญาณให้ช่วย จากนั้นไฮโซปอก็แนะนำกระติกผู้จัดการแตงโมให้กราบแม่ กระติกก็กราบที่ตักแม่จนปอต้องบอกให้กระติกกราบเท้าแม่กระติกก็ทำตามและลุกออกไปทันที ทางด้านเอมมี่มรกตได้มีการฟาดสนั่นกลางรายการแฉที่ได้มีการนำเสนอประเด็นดังกล่าวว่า อันนี้เราก็อยากรู้ว่าทำไมเราไม่รู้สึกผิดที่จะคิดแล้วก็กราบเองเหรอ ทำเอามดดำถึงกับตอบทันทีว่า แต่กระติกมาเป็นคนแข็งๆนะ เอมมี่ก็พูดบอกว่าก็ดูจากการขอโทษไม่เหมือนเป็นการขอโทษเลย มดดำก็บอกว่าบทมันจะไหว้ก็ไหว้ บทมันจะไม่ไหว้ก็ไม่ไหว้นะ อันนี้จากที่เราเจอกับตัว เคยเจอมันไหม